สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ เบิ่งความสวยของสวนเกษตรจักหน่อยนะพี่น้องนะ <laughs> มันงามสนดอกว่าของผู้ใดบ่รู้ <laughs> ช่วงนี้เดี๋ยวกระแดดเดี๋ยวก็ฝนเนาะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ <laughs> มันตกดุฝนนะช่วงนี้นะครับ แล้วก็โอกาสที่เด็กเล็กเด็กน้อย มีโอกาสเป็นไข้โตฮ้อนนี่มีโอกาสสูงเลยนะพี่น้องอีสานบ่เจ้าก็สิเอาสูตรง่ายๆ แบบภูมิปัญญาบ้านเฮาที่ เพิ่นเฮ็ดมาตั้งแต่เก่าแต่แก่นั่นน่ะพี่น้องเอามาให้พี่น้องไปปรับ ไปใส่กะเล็กเล็กเด็กน้อย <laughs> ถ้าลูกลูกหลานหลานเป็นไข้โตฮ้อนนะพี่น้องถึงบ่ถึงกับว่าสี่สิบขึ้นจังสี่สี่สิบองศาขึ้นจังสี่มันเฮาแก้ได้ด้วยภูมิปัญญาแทบสิบ่ใส่ยาก็ว่าได้เลยแหละนะครับแค่สมุนไพรพื้นบ้านเฮ็ดง่ายๆตามถ้าเด็กเป็นไข้โตฮ้อนสูงเฮาใส่วิธีนี้เป็นเบื้องต้นแล้วค่อยไปหาเพิ่นก็ได้นะครับอันนี้อาการไข้อาการโตฮ้อนสิลดลงนะครับหรือแทบสิบ่ไปเลย ปะไปเก็บสมุนไพรกัน
เก็บเอาก่อนสมุนไพรเฮาอันนี้ปลูกง่ายตายยากนะพี่น้องนะเกิดง่ายมากเลยแล้วก็ตายยากพร้อมนะครับเก็บ
เก็บมาได้แล้ว เอาซ้ำนี่ก็พอบ่ต้องใส่หลายดอก <laughs> ใบหูเสือนะครับนี่คือใบหูเสือนะครับ เฮ็ดเป็นผักก็ได้สมุนไพรก็ดีตามที่อีสานบ่เจ้า แนะนำไปหลายคลิปแล้วนะครับสรรพคุณนี่สุดยอด ลูกซื้อมันแล้วนะว่าใบหูเสือหรือว่าด่วนหลวงทั้งเหนือเพิ่นเอิ้น <laughs> นะครับบัดที่นี่มาเบิ่งมาฟังวิธีเฮ็ดวิธีทำว่าเฮ็ดจังใดถ้าเด็กเล็กเด็กน้อยหรือว่าลูกๆหลานๆพี่น้องนั่นแหละนะครับ <laughs> เป็นไข้โตฮ้อนสูงให้พี่น้องหาใบหูเสือนะครับเอาประมาณโดยพอประมาณนะครับ เดี๋ยว เราก็เอามาจังซี่แล้วเรามาขยี้นะครับขยี้ทั้งเบิดเลยนะครับ ขยี้ขยี้ให้มัน ละเอียดให้มันเป็นน้ำนะครับแล้วก็โปะกระหม่อมหรือว่าโปะโปะหัวนะครับโปะหัวเด็กน้อยแล้วก็ผ่าห่อไว้อย่างน้อยตอนนั้นผ่าทับไว้นะนะนะครับ แค่คืนเดียว บ่ถึงคืนหรอกพี่น้องจากสองสามชั่วโมงนี่พวกคำว่าโตฮ้อนหรือว่าไข่นี่สิลดลงทันทีนะพี่น้องนะอันนี้คือภูมิปัญญาบ้านเฮาตั้งแต่เก่านะครับนี่มันดีจังสี่อาการของมันนี่บ่เป็นหยังนะพี่น้องบ่แสบบ่ฮ้อนอหย่างนะพี่น้องนะแค่เย็นๆซื่อๆนั่นแหละนะครับเด็กน้อยใส่ได้ <laughs> บ่เป็นหยัง วิธีนี้อาการไข้หรือว่าโตฮ้อนนี่ลดลงอีหลีนะพี่น้อง ถ้าบ่หนักเกินไปนะ ถ้าเฮาสิเฮ็ดเป็นเบื้องต้นก็ได้ถือว่ามันฮ้อนเกินไปแล้วเฮาเฮ็ดอันนี้ให้มันลดลงก่อนแล้วค่อย นำเด็กน้อยไปหาเพื่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เด็กน้อยนี่เอาใจยาก <laughs> เบิ่งอาการยาก เอาสูตรโบราณเฮาไปใส่ก่อนเป็นเบื้องต้นนะครับ ของหาบ่ยากเฮ็ดง่ายๆ นำ หัวน้ำสวนผู้ใดก็มี <laughs> ถ้าน้ำบานนอกเขานะครับก็ ลองเฮ็ดเบิ่งนะพี่น้องถ้าเจอปัญหาบ้านในยุนาสวนผสมนะพี่น้องโอ้งามคักยังวะ <laughs> มีระเบียงให้เบิ่งธงนาพร้อม อืม โอ้งามคัก <laughs> มักสนอกว่า แนวนี้แหละข่อยมัก นี่คือมุมด้านหน้านะพี่น้อง <laughs> โอ้ย มักแนวนี้เด้ มักมักมัก